สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ นัวตำกระท้อนพี่น้อง เปรี้ยวปากอยากกินพี่น้อง นี่ไงเครื่องปรุงก็มีน้ำปลา ปลาแดก ปลาแดกแซ่บไหม ปลาแดกคุ้นไหมพี่ลมพร นี่ก็น้ำตาลพี่น้อง น้ำตาล สิตำก้อนพริกแห้ง ใส่ลูกชิ้น อันนี้ก็เส้นหมี่ลวกแล้ว กินแก้มพี่น้อง มาแซ่บๆกันเด้อน้ำลายแตกแล้วพี่น้องตำก่อนเด้อ ตำพริกแล้วพี่น้อง ตำพริกแล้ว ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล <laughs> แซ่บไหมนิดนึง แล้วแต่ผู้มักค่ะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ท้อนลงไป ใส่กระท้อนลงไปจ้ะ ตำไม่ทัน ชิ้นลงไป ผงนัวพี่น้อง ใส่น้อยนึง ชิมก่อนเด้อ แซ่บ แซ่บเวอร์ เสร็จแล้วมากินน้ำกันเด้อ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน วันนี้จะมากิน ตำกระท้อนจ้า กินคนเดียวพี่น้อง ตำลูกเดียว ชิมก่อน โรยเอ็ม โรยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ โรย โรยพี่น้อง เด้อ สูตรข่อยเด้อขอชิมก่อน มามามาทุกคน พี่น้อง ครับ กะหล่ำ ลุยเลยเด้อ มีคนเดียว เปรี้ยวปาก มันเข้ากันเลย เปรี้ยวสะใจ คำสุดท้าย เหลือแต่ผัก ไปเลยเด้อ ขอบคุณเด้อที่ดูคลิปจนจบ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ ไปเลยเด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า